สวัสดีครับ สวัสดีบรรยากาศยามเช้าๆนะครับผม นี่ก็ตื่นเช้ามาล้างรถครับ <coughs> ฝั่งนี้ก็รถทอทงครับผม ผมก็ ล้างรถเช็ครถ นะครับ บังฝุ่นไม่เงา ขับรถไม่สบายใจครับ บังฝุ่นต้องเงาเงาหน่อย โอ้แต่ไทยทำอะไรเนาะ <coughs> แต่ไทยเช็ครถแล้วครับ เช็คความพร้อมแล้ว นี่อยู่กับ อะไรนะ คุณหมอสนินเหรอ ไงบลังถง ไงบลังอ่ะ
ลองแกโยมัวดำนองไงลองไงลองอะไร
ไงบลังอ่ะ ฮะ
โย
ไงบลังอ่ะ
โย
ฮะ
โย
ตั้งไงบลังอ่ะ อีหยังวะใหญ่เลยวะอันจะทำเด้งเรื่องเลยเหรอ วันนี้ก็
อุ่นข้าวเดี๋ยวใครจอแต่ค่อยหุงตอนเที่ยง
เอาด้วยละ แจบลองจ้ะตัวบลองโกโกรถละ
ไอ้เที่ยวเลย
บลองบลองโกรถละ
ไม่ดีมันแตกเนี่ย
<laughs> บลองโกรถ
ขัดเราหนึ่งรถ
เออ
หนุตรา
เฮ้ยกูถึงพวงมาลัยพวงมาลัย กูไม่ได้พวงมาลัยนะ
ลงกันกันเดี๋ยวหาขวด
มึงก็ถือขวดใหญ่มาเลย
เอาผมไม่ใช่คนที่เราทำ
เฮ้ยยิงยิงกูขี้เหล้าเองเองอ่ะ
ไม่เคยกิน
เรียบร้อยแล้ววะตา
นะ
เช็ครถเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เรียบร้อยแล้วฮะ
ก็บอกไม่มีลูกพี่ซื้อมาให้วะไม่รู้
เขาบอกจระบีนะ ตอนนั้นตอนนั้นใช้ไม่ได้เลยเหรอ
ใช้ไม่ได้มันมันไม่ ที่ตัวล็อกมันไม่มีอ่ะ
เอาคิมล็อกหนีบไว้ได้ไหม
ต้องเอาคลิปล็อกหนีบ
ต้องไปเอาไว้ เออเอาคิมล็อกมาให้แกด้วย คิมล็อกอยู่ในรังเครื่องกุญแจพี่อะ
เดี๋ยวผมแกล้งพิมพ์ไปว่า จานไทยอยากได้กระบอกใหม่
คิมล็อกอยู่ใน รังเครื่องมือเด้อ
งานไทยอยากได้ บอก
เปิดน้ำได้ไหมนี่เปิดได้ยังนี่
ได้แล้วกุญแจอยู่บ้าน
ทำไมไม่เอาเปิด
เปิด เปิด จาบนี่
เอง
มันไม่มีถังใส่ถ้ามีถัง
ฮะ
เอ้ยดูนี่
ใส่
อืม
เปื่อยแล้ว
ลองไว้อาบได้อยู่
ทำไม
ครับ
เปื่อย
มันเป็นอย่างนี้แหละไทเทอะ
เปื่อยเร็วเนาะ
อันนี้ไทเทปลอม
ดันยากจะได้
อันนี้มัน
ยิ่งสูงยิ่งดันยาก
นี่นะ
อันนี้มันชุบเอาตัวนี้ มันชุบเอามันไม่ได้เผา
เนื้อ อันนี้เปื่อยแล้ว
อืม
นี่มันหลุดออกเลยมันก็หลุดออกไปเรื่อย
มันเป็นขี้เกลือ
ที่เกลือมือไง
อ่า
มันเค็มมือเนาะ
อืม
เอ็งเวลาเอ็งขี้อะไรเอ็งล้างตูดหน่อยวะ
เจ้าทางนี้
นี่แต่ถ้าเป็นถ้าเป็นไทยถ้าเป็นสแตนเลสแท้เลยถ้าเป็นสแตนเลสแท้มันจะไม่ขึ้น
เออ
ถ้าเป็น
โอ้ยทำท่าปลูกทุเรียนดินี่
สแตนเลสแท้เลยนี่
เอ๊ะ
ยอดวิวจะได้ขึ้น
เวลามันเผาไฟ
โอ้
ขึ้นสวน
โอ้ อะไรนี่ปลูกทุเรียนวันเดียวท่วมหัวเลย
เออดูอ่ะ
ทำไมมันขึ้นเร็วแท้ โอ้ทุเรียนอะไรปลูกวันเดียวนี่เท่ากับทุเรียนสองปีเลย
เออ ดูอ่ะลงหลุมเมื่อวานโตเลย
ท่วมหัวแล้วลงหลุมเมื่อวานเองทุเรียนอะ เงาะออกดอกแล้ว โน ดูดิ ดูต้นมะม่วงนี่ มะม่วงยังออกดอกแล้วนี่ โอ้ ฝั่งโน้นก็อำน้อยครับนี่ก็ หมอความเดี๋ยวไปดูหมอความก่อนตื่นหรือยัง พาไปดูหมอความครับ มีที่นี่ที่เดียวใช่ไหม แก๊ส แก๊ส ตื่นยังวะ แก๊ส เฮ้ยแก๊สมันล็อกเว้ย ล็อกประตูเลยนี่ว่าแก๊สนี่ แก๊ส เฮ้ยฝั่งนี้มันก็ล็อกอีกเฮ้ย แก๊สยังไม่ตื่นครับ ไทยว่าเช็ครถเช็คอะไรเสร็จแล้วครับเรียบร้อยแล้ว รอกับข้าวกับพร้อมจวด ตรงนี้ก็เหลืองานประมาณ ยี่สิบเที่ยวครับ
ผมก็นึกว่าเอ้ยเขาปลูกมันอย่างนี้แล้วเมื่อไหร่เขาจะได้เขาจะไม่หว่านข้าวบ่วะนี่ผมน่าจะได้
เขาปลูกมันก็ปลูกช่วงนี้แหละพี่
จักเดือนมั่นจักเดือนสองสามเดือน
หา หาหกเดือน
อ่าฝนมากลัวแต่มันเน่า
มันไม่เน่าหรอก
อืมเน่าแน่พี่บอย
มันที่ไหนมันจะเน่าเลยนี่ มันถ้ามันนามันไม่มีเน่าหรอก
บ่เน่าได้มันเหม็นกุกทีบอยู่น้ำลาน
บอคันมันนามันไม่มีเน่าหรอก หัวนี่ หัวใหญ่กว่าหัวนั้นน้อยเดียวหนึ่ง ตุ๊กตาเยอะเธอว่าคันนี้วะ
คือมือนี่มีแต่มันนี่แหล้วนี่เนาะ
ฮะ
เขาเอิ้นมันระยองเลยนี่
ตุ๊กตาเยอะเธออันเนี้ย
เนาะคันแม่นสมัยก่อนบ้านเฮาเอิ้นมันระยองเนาะ
รถขายตุ๊กตา
ฮะ
นี่เนาะที่เอามาปลูกกัน
รถขายตุ๊กตา
รถขายตุ๊กตาเหรอ
สมัยตะกี้บ้านเฮานี่สิปลูก
เตด้วยขายเตด้วย
ขายแต่ด้วย
แต่มัน
ผมผมปลูกตอนแรกมันก็ปลูกผ่านดอกห้วยบง
สติ๊กเกอร์ได้นะ
รถขายติ๊กเกอร์อีก
ครบครบ
แป้งดี ห้วยบงแป้ง
สมัยก่อนนี่ ยิ่งแปลงดีๆก็ยกให้มันระยอง
ครับ ไอ้อะไรไอ้เออระยองระยองเก้า
ครับ
การยองแบบ
เอาคิมล็อกตัวไหนมาให้แกน่ะ
ก็ ระยอง
ตัวเสียไม่รู้แล้วมีสองอันแค่นี้
มันจะไม่ใหญ่
เออมีมีตัวตัวดีอยู่สองอันอ่ะตัวเสียก็สองเหมือนกันตัวดีก็สองเหมือนกัน
ถ้าเป็นแถว
โอเคครับสำหรับนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ครับเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ